สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนครับผม บรรยากาศป่าเห็ดเผาะคือเก่าครับ มื้อนี้มาสายครับผม มาผู้เดียวบินเดี่ยวคือเก่า <laughs> สาวมุ้ยบ่ได้มานำมื้อนี้ ก็บ่เว้าหลายครับ มาฮอดป่าแล้วก็จัดเลยลุยเลย เจอแล้วครับ กองแรกแหกหมาน เอาซะก่อน เอาไปเบิ่งนำกันคือเก่าแล้วครับ พี่น้องเบิ่ง แตกมุยุอยู่นี่ อยู่ข้างโพนเลย มันออกแทนเห็ดไข่ <laughs> ปีนี้เห็ดไข่บ่ออก เห็ดเผาะออกแทนเนี่ย เต็มหมดเลย อ่อนๆ ครับ กองแรกแหกหมาน อย่างคักครับ เอา มันๆ โอ้ ออกใหม่เลยครับพี่น้อง เบิ่ง เป็นทรงสีฟ้าวๆ บีบคือจั่งแตกเปาะเลย <laughs> มันตายแดด ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่ง เผื่อมีหมู่ นี่ นี่ โอ้ เจออีกแล้วครับ มีหมู่อยู่ <laughs> กลุ่มหนึ่งเลยล่ะ นำขี้ฝุ่นไฟนี่มันเกิดดีครับ เบิ่ง โอ้ กลุ่มใหญ่ โอ้ย โอ้ เป็น 10 ครับ เป็น 10 กลุ่มใหญ่แล้วครับ บักใหญ่ บักใหญ่ <laughs> ย่ำจนแข้วร่อนหมดเลย <laughs> ถ้าดอกใหญ่กว่านี้ แล้วมันมีหน่อยนะ มันแก่ครับ แต่ถ้าดอกใหญ่ แต่มันออกเป็นกลุ่มนะ ยังอ่อนอยู่ เอาไปย่ำจนแข้วร่อน แก่หมด ป่านี้มันก็ป่าแก่ๆ บานหมด <laughs> นี่ก็บานหมด พี่น้อง เบิ่ง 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 เอาซะก่อน อันนี้น้อย เดี๋ยวจะให้เบิ่งหม่องหลายๆ เอา เบิ่ง เลี้ยวมานี้ <laughs> เอา เลี้ยวมานี้ โอ้ย นะครับเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ นี่ เบิ่ง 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 <laughs> สุดยอดเลยผู้ ยาวเหยียดเลยครับ เอา จัดครับ จัด เดี๋ยว โอ้ ทางเทิงพวกกันหลายๆ เอาใส่ไกลแล้วก่อน โอ้ เป็นกลุ่มอันนี้ก็สวยแจ่มเลยพี่น้อง นี่ครับ อีกสอง เอา นี่ยังไม่พอ เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อน เบิ่งมานี่ เบิ่งนี่ครับ เบิ่ง พี่น้อง เบิ่ง โอ้ หมดซะ เบิ่ง <laughs> สุดยอดเลยครับ ป๊าด กุ่นนี่ มาอ่อนซ้อนแฮงแท้เนาะบาด พี่น้องเอ้ย เอาก่อนครับ เอานี่ก่อนครับ มาผู้เดียวก็หมานคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ที่จริงมาจอบเบิ่งซื่อดอก มาจอบเบิ่ง ถ้ามันพอมีกะ มื้ออื่นจั่งสิมาครับสาวมุ้ย กองนี้ก่อน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอา อยู่นี่ประมาณ 20 กว่าหน่วย เอา มาเอานี่อีก ยังบ่หมดนะครับเด้อ เบิ่ง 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 โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะครับ 11 12 13 14 15 16 17 กระโดดหนีอีก 18 ครับ เอา 18 บวก 20 เกือบ 30 เลยอยู่นี่ เมื่อยังบ่หมดอยู่ ครับ ยังบ่หมด ยังบ่หมด เอา 30 แล้วครับนี่ กองนี้ 30 โอ้ กองนั้น 20 หลายคัก เอาครับ อันนี้ คักบ่ <laughs> เห็ดเผิ้งครับ เผิ้งขม สามดอก สรุปผลงานของมื้อนี้ครับ มาเจาะมาซอมมาเบิ่งลาดเลาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ <laughs> ก็เลยได้แค่นี้ครับ ปรากฏว่าโซนนี้บ่มี มีแต่มันห่าง หม่องละสองดอกสามดอก เจอกลุ่มเดียวแล้วครับ 40-50 ดอก ได้แค่นี้แหละครับ เอ้า ได้แค่นี้ก็เอาส่ำนี้พี่น้องเอ้ย มื้อใหม่จะว่ากันใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็กลับก่อนครับ ไป ฝนก็สิมาอีกแล้ว